ส้มเขียวหวาน มีประโยชน์มากนะคะ ลูกใหญ่ๆเบ้งๆเลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคน อร่อยค่ะ รสชาติหวานนะคะ เปรี้ยวนิดๆค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน มาไปรับประทานด้วยกันนะคะ ส้มลูกใหญ่มากค่ะ มาเป็นเพื่อนมารับประทานกันค่ะ คนละลูกสองลูกนะคะ อร่อยไปด้วยกันค่ะ ส้มมีรสหวานเปรี้ยวมีประโยชน์นะคะ ก็คือส้มฤดูกาลยามหนาวก็จะได้ผลผลิตดีนะคะ แล้วก็ออกลูกออกผลที่ดก แล้วก็รสชาติดีมากค่ะ แต่ถ้าหน้าร้อนนะคะ ก็ต้องประคบประหงมหน่อยละค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ก็คือส้มนะคะ อร่อยด้วยกันนะคะทุกคน มาเอาไปรับประทานค่ะ อร่อยค่ะ